เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะครับกับกรณีของวัดพระธรรมกายครับยังคงดำเนินอยู่กับการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการตามหมายจับกับพระธัมมชโยนะครับซึ่งผู้ควบคุมสั่งการในวันนี้ก็จะเป็นพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรหมณกุลนะครับรองผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติล่าสุดเดินทางไปถึงสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่ช่วงประมาณตี 5นะครับตอนนี้ประชุมร่วมกันกับตำรวจและพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณนลินทร์ทีมพิกัดข่าว NOW26 กันครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะความคืบหน้าล่าสุดที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงณขณะนี้นะคะหลังจากที่มีการประชุมเตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกายค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ DSI นะคะยืนยันว่าจะเข้าตรวจค้นในเวลา 8 นาฬิกาแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าจะเข้าไปตรวจค้นณจุดใดของวัดพระธรรมกายค่ะ การประชุมเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ก่อนเวลา 6 นาฬิกานะคะใช้เวลาราว 40 นาทีค่ะจากนั้นเวลาประมาณ 6 นาฬิกา 25 นาทีพลตำรวจเอกศิวราให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าในส่วนของตำรวจมีกำลังเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมอยู่ 4 กองร้อยจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี 2 กองร้อยกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและพระนครศรีอยุธยาอีกจังหวัดละ 1 กองร้อย ซึ่งขณะนี้นะคะรอการประสานจากทางเจ้าหน้าที่ของ DSI ในการขอกำลังเข้าไปช่วยในปฏิบัติการเข้าไปในบริเวณวัดค่ะเพราะว่าทาง DSI เป็นเจ้าภาพโดยย้ำค่ะว่าจะดำเนินการไปตามกบินบ้านกบินเมืองและปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ส่วนประเด็นเรื่องมือที่3นะคะจากการข่าวค่ะคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะจากการตรวจสอบกลุ่มมือที่3ก็ไม่ได้อยู่ในวัดพระธรรมกายแล้วเนื่องจากได้ตั้งด่านตรวจค้นตลอดทั้งคืนไม่พบเหตุการณ์ผิดปกติค่ะ ส่วนการที่ลูกศิษย์ของวัดนะคะได้ตั้งคำถามว่าหากการเข้าตรวจค้นทำให้เกิดการสูญเสียใครจะรับผิดชอบนั้นพลตำรวจเอกศิวรากล่าวว่าภารกิจครั้งนี้เป็นการรับผิดชอบร่วมกันระหว่างตนเองและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ส่วนทางด้านของพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์รองอธิบดี DSI ค่ะก็กล่าวว่ารู้จุดภายในวัดแล้วว่าจะเข้าไปตรวจจุดไหนบ้างแต่ไม่ขอบอกและจะประเมินความเสี่ยงตลอดเวลารวมทั้งให้เจ้าหน้าที่บันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานโดยมอบหมายให้มีผู้ควบคุมดูแลชัดเจนและนำหมายศาลไปยื่นให้กับทางวัดในเวลา 8 นาฬิกาทางนี้ก็คาดว่าพระธัมมชโยน่าจะยังอยู่ภายในบริเวณวัดค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางส่วนนะคะของพันตำรวจโทสมบูรณ์กันก่อนค่ะ
เข้าไปคงประมาณสัก2 โมงถึง3 โมงเช้านะครับแล้วก็ทาง DSI เนี่ยจะเป็นผู้ถือหมายค้นของศาลเข้าไปนะครับ
ถ้าวันนี้เข้าไม่ได้จะดำเนินการยังไงต่อครับท่านครับ
ในส่วนนี้เดี๋ยวคงจะต้องขอให้คุยกับทางพันตำรวจตรีสุริยานะครับที่จะเป็นผู้ควบคุมเหตุการณ์ในวันนี้ครับ
ระดับไหนคะที่เราอาจจะต้องขอความสนับสนุนหรือว่าขอความช่วยเหลือจากตำรวจค่ะ
คงจะต้องมีการประสานงานกันนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นนะครับ
ทางด้านของพันตำรวจโทสมบูรณ์นะคะยังขอฝากไปยังศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายค่ะบอกว่าการปฏิบัติ หน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะจะระวังไม่ให้เกิดความรุนแรงและพิจารณาตามเหตุการณ์จะประเมินสถานการณ์ตลอดเวลาค่ะหากวันนี้เข้าวัดไม่ได้จริงๆก็จะพิจารณาการเข้าไปใหม่อีกครั้งพร้อมกับยืนยันค่ะว่าหากมีผู้ขัดขวางก็จะดำเนินการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 189 ด้วยค่ะ สำหรับบรรยากาศบริเวณหน้าวัดนะคะที่ประตูใหญ่ก็คือประตู 7 ขณะนี้นะคะประตูยังปิดอยู่ค่ะท่ามกลางสื่อมวลชนที่ไปเฝ้าดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นหากมีความคืบหน้าใดๆจะรายงานเข้าไปทันทีช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ